เป็นช่วงเวลาที่ต้องส่งกำลังใจกองโตๆให้กับหมอกฤตไท หรือนายแพทย์กฤตไท ธนสมบัติกุล คุณหมอหนุ่มวัย 29 ปี ผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ที่รู้จักกันในนามคุณหมอสู้ดิวะ จากเพจสู้ดิวะ ที่ตั้งใจตั้งขึ้นมา หลังรู้ว่าตัวเองเป็นโรคร้าย ตลอดเวลาที่ผ่านมา อาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิก และสถิติศาสตร์คลินิก ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คนนี้ต่อสู้กับโรคร้ายอย่างไม่ย่อท้อ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ได้รู้เรื่องราว สะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และทำให้ทุกคนเห็นค่าลมหายใจของตัวเอง โดยเฉพาะความคืบหน้าล่าสุดที่คุณหมอออกมาอัปเดตว่าเวลาบนโลกใบนี้ของเขาคงเหลืออีกไม่มาก คาดว่าอาจจะจากไปช่วงกลางเดือนหน้า และกว่าจะถึงวันนั้นเราจะพาทุกคนไปย้อนเส้นทางสุดยอดคนบันดาลใจคนนี้กัน ย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม 2565 หมอกฤตไทกับวัย 28 ปี เป็นช่วงชีวิตที่มีพร้อมทุกอย่าง ทั้งหน้าที่การงานกำลังไปได้สวย และกำลังจะสร้างครอบครัวกับคนรัก แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องพังคลืนลง เพราะเขาตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ซึ่งเป็นระยะลุกลาม ไม่สามารถผ่าตัดเอาก้อนออกจนหายขาดได้ทั้งที่ยังอายุน้อย เป็นคนรักสุขภาพ ไม่สูบบุหรี่ และออกกำลังกายเป็นประจำ กำลังบรรจุเป็นอาจารย์แพทย์ได้ 2 เดือน ก็ได้ตั๋วเลื่อนขั้นเป็นอาจารย์ใหญ่เฉยเลย สงสัยใช่ไหมครับ ผมก็สงสัยเหมือนกัน หมอหนุ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้น และหนึ่งในสาเหตุที่สันนิษฐานกัน คาดว่าอาจจะเป็นเพราะภาวะฝุ่นพิษ PM2.5 ที่เชียงใหม่หลังจากเข้ารับการรักษาทั้งใช้การเคมีบำบัดและการฉายแสง หมอกฤตไทก็ตัดสินใจเปิดแฟนเพจสู้ดิวะ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวชีวิตกับการต่อสู้โรคร้าย ต่อมาเดือนมกราคม 2566 อาการของเขาดีขึ้นมาก จนกลับไปออกกำลังกายได้แทบจะเป็นปกติ และสามารถกลับไปทำงานได้ พร้อมกับเริ่มวางแผนจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างคนทั่วไป แต่ก็ดีใจได้ไม่นานในเดือนต่อมา ผลการฉายแสงในสมองพบว่าก้อนที่ฉายแสงยุบลงแต่พบก้อนใหม่เพิ่มขึ้นอีก 3 ก้อน และตรวจพบก้อนในสมองเพิ่ม รวมเป็น 13 ก้อน และมีอาการชักร่วมด้วย คุณหมอต้องรับการฉายแสงทั้งศีรษะเพื่อกำจัดเชื้อมะเร็ง มาถึงเดือนเมษายน รวมระยะเวลา 6 เดือน หลังจากวันที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ผลการตรวจพบว่าก้อนที่ปอดขวายุบลงไปครึ่งหนึ่ง ก้อนเล็กๆที่ปอดซ้ายก็หายไปเกือบหมด ก้อนในสมองทุกก้อนยังอยู่ แต่ถือว่าสงบไม่มีการลุกลามไปยังอวัยวะอื่นซึ่งระหว่างการรักษา คุณหมอได้ออกมาตั้งคำถามกับเรื่องฝุ่น PM2.5 ว่านี่เป็นความรับผิดชอบของประชาชนหรือที่ต้องแบกรับค่าหน้ากาก ค่าเครื่องฟอก หลายคนก็ไม่ได้มีเงินมากพอที่ซื้อเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มคุณภาพอากาศ คุณหมอมองว่าความเหลื่อมล้ำของประเทศไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เป็นเรื่องพื้นฐานคืออากาศหายใจที่แสนจะสำคัญต่อชีวิตคน เราต้องเป็นประชาชนที่อยู่ในประเทศที่ต้องซื้ออากาศหายใจจริงๆเหรอผมเองก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่าเรื่องฝุ่นควันนี่แหละที่เป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่เพิ่มโอกาสการเกิดมะเร็งปอดครับ หลังจากผ่านมาได้ 5 เดือน หมอกฤตไทบอกว่า เป็นช่วงเวลาที่ตัวโรคดุร้ายและไม่ใจดีเหมือน 6 เดือนแรกเลย ระหว่างนั้นคุณหมอได้รับคำถามจากจิตแพทย์ว่าอะไรทำให้ยังอยากมีชีวิตอยู่ล่ะ คำตอบของเขาคืออยากเห็นสู้ดิวะได้ตีพิมพ์ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณหมอเขียนหนังสือสู้ดิวะขึ้นมา เพื่อถ่ายทอดบทเรียนของผู้ป่วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย และความหมายของการมีชีวิตอยู่ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม ในเดือนเดียวกันนี้ก็มีอีกเรื่องที่น่ายินดี คุณหมอตัดสินใจเข้าพิธีวิวาห์กับคนรัก ในเวลาต่อมาได้มีการแชร์วิดีโอโมเมนต์ในวันแต่งงาน ซึ่งคุณพีมภรรยาคนสวย ก็ได้เผยความรู้สึกที่มีต่อหมอกฤตไทเอาไว้ จนทำเอาคนฟังกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว
พิมว่าพิมโชคดีมากๆจริงๆ คือพี่ไทยจะพูดตลอดเลยว่าเธอโชคร้ายหรือเปล่า เธอโชคร้ายหรือเปล่า พิมก็จะตอบพี่ไทยเหมือนเดิมทุกครั้งเลยค่ะว่า พิมโชคร้ายที่พิมไม่รู้ ว่าพิมจะอยู่กับพี่ไทยไปจนถึงเมื่อไหร่ พิมโชคร้ายแค่นั้นเลย ที่เหลือน่ะ ตั้งแต่พิมพบพี่ไทยพิมรู้สึกตลอดเลยว่าพิมโชคดี ที่เจอคู่ชีวิตได้เร็วขนาดนี้ ไม่ว่าเรื่องมันจะไปทางไหน ไม่ว่าเรื่องมันจะไปจบยังไง ตอนนี้โชคดีที่สุดแล้วค่ะ
และอย่างที่ได้บอกไว้ในตอนแรกที่คุณหมอได้มาอัปเดตอาการล่าสุด ว่าคงอยู่ได้อีกไม่นาน ทุกอย่างจบเร็วกว่าที่คิด เชื่อว่าเรื่องราวของหมอกฤตไท คงเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนไม่ย่อท้อต่อการสู้กับทุกอุปสรรค และหลังจากนี้ก็ขอให้คุณหมอมีความสุขในทุกวันของการใช้ชีวิต จนกว่าจะพบกันใหม่อีกครั้ง และนี่คือหนึ่งในโค้ดจากหนังสือสู้ดิวะที่หลายๆคนหยิบมาแชร์ไว้เตือนใจว่าให้เห็นคุณค่าชีวิตทุกวินาทีชีวิตที่ยังเหลืออยู่ ชีวิตไม่แน่นอน สุดท้ายคนเราก็ต้องตาย จงอยู่กับปัจจุบัน ใช้แต่ละวันให้เหมือนวันสุดท้าย ถ้ามีอะไรที่ทำเพื่อคนอื่นได้ ก็แบ่งปันความโชคดีให้เขาบ้าง ไม่ว่าชีวิตจะเลวร้ายแค่ไหน อย่าหมดหวังกับชีวิตเด็ดขาด